รีวิวเครื่องไฟทีมงานบ้านหัวไผ่การไฟฟ้าแห่งบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรีเขาดียังไงเดี๋ยวพาไปดูแม่วันนี้เขาลง2เซต อย่างจ้าบเลยทีเดียว
คำเตือน คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงอาจมีพูดผิดบ้างพูดถูกบ้างก็แนะนำกันได้นะครับ ขออนุญาตใช้ศัพท์แบบบ้านๆนะครับเพื่อความเข้าใจที่ง่ายและจรรโลงใจยูฮูฝากกดติดตามช่องเมียมือเบสด้วยนะครับผมเอาละรออะไรไปชมคลิปกันได้เลยครับ
sub bass 4ใบใช้ตู้ผีเสื้อแม่อย่างจ้าบเลยทีเดียวสะเทือนหลัง เสียงกลาง4ใบใช้ปองของแอคคอร์ดแม่ปอดทะลักอีกแล้วครับท่าน เสียงแหลมใช้หัวจรวดนะจ๊ะ Power ใช้ของ Wall Tech แม่สุดยอด คอร์สกับ EQ ใช้ของ Craft Audio กับ DBX แม่อย่างจ้าบเลยทีเดียว มิกเซอร์ใช้ของ Soundcraft จ้าบอีกแล้วครับท่านแม่สุดยอด เดี๋ยวเรามาดูไฟประดับเขาจะสวยแค่ไหน เดี๋ยวไปดูกันเลยจ้ะ
คนนี้สองหน้าเติบใหญ่ใจเลิศล้ำรักบุตรชายดุจดวงแก้วสง่างาม หวังติดตามเสริมส่งให้ตรงดี สุขดังแสงใส ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสริมวิไลรุ่งเรืองไกลด้วยร่วมบุญทุกท่านเทินขอทุกท่านนะคะสาธุดังพร้อมกันค่ะสาธุ ในช่วงเช้านะคะเราก็มีพิธี ปลงผมนาคนะคะแล้วก็เป็นพิธีทำขวัญนาคไปแล้วในส่วนช่วงเย็นนี้นะคะเป็นการรับประทานอาหารเย็นนะคะ ก็แล้วก็พบกับวงดนตรีชื่อดังวันนี้ทางเจ้าภาพนะคะครอบครัวยุ่นสุขนะคะจัดมาให้ทุกท่านด้วยความยินดีเลยนะคะวงฟิวเจอร์แบนด์นะคะ
คนจะเรียนดี สวัสดีแดนเซอร์ด้านล่างด้วยนะครับน่ารักมากๆเลย ไม่รู้ว่าอยู่ทีมไหนเนี่ย มายกเซตเลย สุดยอด ก่อนบวชเราค่อยตามกลับมาทุกวันตั้งตาคอยหาแจ่มจันทร์ จวบจนถึงวันสงกรานต์เดือนห้าเมษา หัวใจ ยังห่วงของจนลวง พฤษภา ถึงไอ้หนุ่มบ้านนา คอยหาพิจารณาก็มา เลย ไป ขอบคุณผลงานเพลงที่แนะนำขึ้นมาด้วยนะครับขอบคุณพี่สาวสุดสวยนะครับ ยามเดือนแปดฝนปล่อยลงมา กรกฎายิ่งพาเศร้าใจ เราเคยร่วมไปทำบุญวันเข้าพรรษา น้องคง ลืมสิ้น ลืมไปสิ้นกลิ่นนา ไม่ต้องลงมือฟ้า ไม่ถึงถึงกระดาไป ฮัลโหล โอเคไหมจ๊ะโอ้ย น่ารักจังเลย ขึ้นเดือนเก้าเข้าเดือนตุลาเดือนพฤศจิกาคอยมาแรมปี วันเพ็ญนั้นละก็ไม่มีน้องพี่มาร่วม ลอยกระทงพี่ยัง รักมันเดือนธันวาผ่านน้ำลง น้องพี่ไปลง ก็คงไม่กลับคืนบ้าน นา
บรรดาท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ กรุณาฝากติดตามรีวิวของช่องเมียมือเบสเอาไว้ด้วยนะครับ ติดตามกันให้ได้นะฮะ จุกรู
จุกรู